แต่อย่าให้ยื่นให้นะลูก
อย่าไปเข้าใกล้ๆนะมันดึงเอาเลยนะ
แกล้งแกล้งเอ้ย
ดูนะมือมันยาวมากเลย
มือยาวมากเอาไป
Tewnew Channel
ดูอะไรเอ่ย อันนี้จะพาไปดูอะไรครับหันหน้ามาหันหน้ามาบอกเพื่อนๆก่อนอันนี้จะพาไปดูอะไรครับไปดูลิงเอ้ย เอ้ย
ลิงอะไรลูก
นี่ครับ เฮ้ย นิว
ให้พ่อซื้อ
อ๋อนิวมาดูก่อน อ๋อนิวมาดูลิง
ลิงการ์ตูน
ลิงกระรอก ใช่ไหม
กระรอก
โอ้ย
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกัดกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ล้ำเขตไปไม่ได้
อ๋อเหรอ มันทะเลาะกัน นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเนาะอานิว
แม่
ลิงกระรอกตัวจิ๋ว
มันตก
เดี๋ยวนะเข้าไปซื้อลูก
แม่มันอยู่ข้างบน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่
มันกินข้าวโพด
แม่
เดี๋ยวค่อยไปซื้อลูก
เฮ้ย
อานิวเหมือนอานิวจัง
เลยต้องไปซื้ออาหารมาให้มันอ่ะ
เหมือนอานิวจังนะเที่ยวมันจะอันนี้หัว
มันจะ
เที่ยวมันสะบัดหูหัวหนูนะ
เออเข้ารักหมดเลย
ต้องฆ่าลิง
ลิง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 กระรอกค่ะ
ลิงกระรอก
หันหน้ามาสิ ไหน
เฮ้ยโอ้ยอยู่ข้างบน
เดี๋ยวมือ
แม่มันอยู่ข้างบนอ่ะ
มีกี่ตัวนับสิ
นี่
อันนิว เอาไปเลี้ยงไหมครับ อันนิวอยากได้ไปเลี้ยงไหมอ่ะ
ไป
เฮ้ย
แม่มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะมันเหมือนกระรอก
เหรอ
แม่บ้าน
ตัวอะไร
แมวแคทลูก
เมลแคทไหนไหนอันเนี้ย
แม่นูนบ้าน
อ๋ออุ้ยอันนั้นตัวจิ๋วอ๋อมันมีบ้านด้วยเหรอลูก นั่นค่ะ ไหนมาดูทางนี้
ภาษาไทยก็คือแมวแมว
นี่คือ ลิงกระรอกค่ะอันนิวพาเพื่อนๆมาดูอะไรนะ
ลิงกระรอก
ลิงกระรอกใช่ไหมนี่ค่ะเฮ้ยมันไต่ด้วยเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้ จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ โอ้ยจ๊ะเอ๋นิว จ๊ะเอ๋
นี่
สวัสดีครับ ฮัลโหล
เป็นเหรอ
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
เดี๋ยวมันจะกินพ่อให้อะไรมันจะกินนิว อันนี้
เขาห้าม
เขาห้ามให้แต่ว่าพ่อ หลอก เอ้ยเอ้ยมันจะเอาให้ได้ สวัสดีครับ
ไปไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อมาเต็มเลยอ่ะ
ติดฟัน
เฮ้ย
ว่าดูลองดิ
พ่อมาเต็มเลยพี่ทิวเขาไม่ให้ลูก
ไม่เอาไม่เอาลูกเขาจะจับ เขาห้ามไม่อาหาร
พ่อแค่หลอกมันเฉย
มันพูดติดฟันมันเด้อ
โอ้ย เฮ้ย
มันจะแย่งกิน
ติดฟัน
เออดูดิมันจะเอาดูเอามือจะเอาเออพ่อโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิ
ไม่เอาลูก
ดูขอลองหยอกมัน
ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเห็นเขาจะจับเลยนะ
เอาให้ลูกลองแกล้งๆกันแหละ แต่อย่าให้ยื่นให้นะ
อย่าไปเข้าใกล้นะมันดึงเราเลยนะ
แกล้งเอ้ยเอ้ย
ดูนะมือมันยาวมากเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
มือมันยาวมากเลย
มือยาวมากเอาใหม่ดิพี่ทิว เฮ้ยเฮ้ยมันก็ขึ้นตามที่พี่ทิวบอก โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยทิว
ตอนนั้นมันกินมันติดฟันมันเลย
แขนยาวอ่ะ มาทางนี้ครับมาทางนี้ลูกพี่ทิว พี่ทิวมาทางนี้ มันวิ่งตามพี่ทิวไปแล้วอ่ะ เอาพี่ทิวลองสิเดี๋ยวแม่จะดูแขนมันเอาพี่ทิว แขนยาวมากอ่ะ
อยาก
แล้วเมื่อกี้นะ
รถสีส้มรถอะไร
อ่ะพ่อลองดิเอาพ่อลองแม่จะดูแขนมัน นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูแขนลำยืด มันจะแย่งโทรศัพท์แม่อีกตัวหนึ่ง เนี่ย ดูมันเกา ดูแขนค่ะเอ้ยแขนยาวมาก มุมนี้มืด
กระรอกเหรอ
ลิงกระรอกค่ะ
ดี
ดูบ้านบ้านมีลิงมีบ้านด้วยนี่ค่ะเจ๊ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เข้ามาได้นะ
อะไรนะ
กินเอาเลย
ผมเดียวกันแหละ
เอากิน ด้วยแล้ว
แย่งกันละ
แล้วมันคลอดลูก
ด้วยกิน
อย่าหยิบพี่ทิว
เอาแนวนี้เอาแนวสีม่วง
เดี๋ยวไปนี่ให้มันนะลูก ต้องขยะไปดู นิ้วมันดึงเลยนะ
นิ้วนิ้วนิ้ว ทิว
แม่ มันกินแล้ว
ทิวไปแล้วนู่นเฉย
ติดฟันนะดิ
เฉยเลย ไปแล้วอ่ะ
ไปเลยแม่ดูว่าด้วย
<laughs> เฉยเลยครับ ฮะ
เอามาเอา
แขนยาวมาก
เอาเลยลูก กินน้ำตาลจะตาย
อย ไปขยับมา
มันจะแยกกันกินเหรอ มานี่
ช้าๆ เอาเดี๋ยวเหมือนออนิวจังเลยอ่ะสามตัวเนี้ย เหมือนไหมครับ เหมือนอะไร ไปเลย
แม่มัน
ครับไป
ดู meerkat ป่ะดู
ไปเราไปดูตัวอื่นกันครับพี่เทว พี่เทวออนิวเราไปดูตัวอื่นกันครับไปค่ะ ไปเลย
มาทิ้งกัน
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และซับตะไคร้ให้ช่องของผมด้วยนะครับ